อ่ะเด็กๆโผล่หน้าสลับแล้ว เอ้ย กล้องดูคนด้วย
กล้องที่แบบไปข้างหลังหมดเลยอ่ะ
กล้องดูคนด้วย
เอาไม่โผล่หน้ามาเอยอ่ะ
อ่ะเอ้ย เออ เป็นวิดีโอแล้วเดี๋ยวเราไปแคปเอาเอ๊ะอ่ะเอ้ยโผล่เลย เออ มุมนี้สวย
แม่แม่จะแอบท่าทำไม มันไม่ได้เก็บแค่นั้น โยโย่
โยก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 
เฮ้ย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 
เออเออกลัว
ให้ให้พี่เอ็มถ่ายกล้องหลังเปล่า
ไม่สิคะเพมถ่ายกล้องหลังมันก็เห็นอย่างนี้ไง เดี๋ยวถ่ายตอนวิดีโออะ
ก็เห็นนะน้ำกระจาย
ไม่เห็น เพราะว่ามันต้องเก็บกล้องก่อน
เฮ้
อ่ะเออโผล่หน้าได้นะ
เออกลัวเรือมันตก หล่นลงมาวูดทีเดียว และแบบข้างหลังมาอยู่ข้างหน้า
เหรอ
เดี๋ยวป๊าป๊าต้องเก็บใครนะ
เอ้ย ใครทำอะใครน่ะ
นี่อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป๊าป๊าอย่าโคง
ดูดูดูกลัว
เอ
เกง
กลัว กลัวกลัว
ป๊าป๊า
อ เอ้
เอ้ยกลัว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 
ยกลัวมากเลยนั่นนั่น
ป๊าป๊าอย่าด
อ่ะจับจับได้
ี
แม่เขาทำป๊าไม่ได้ทำทำไมไม่ดูแม่เหมือนที่ดูป๊าเลย
ก็เมื่อกี้เรามาทำ
ไม่ได้ทำจริง
ก็เห็นอยู่
ฮะ
เนี่ยต้องถ่ายเก็บไว้เลยตอนสมัยก่อนนี่แม่ต้อง
อย่า ไม่เอาอย่าทำแบบนี
ต้องเก็บไว้จะได้มีไว้ให้ดูตอ้นโต ให้แม่นั่งตรงๆอีก เอ้า มันก็ไม่ตื่นเต้นดิโอ้ย
เออ
เล่นมันต้องตื่นเต้น
ไม่อยากตื่นเต้น
คราวหน้าถ้าใครก็ไปสวนสนุกนะไม่ต้องไปไม่ต้องมาขออนุญาต โอเคนะ
โอ๊ยโอ๊ยคนนั้นจะขึ้นแล้ว คนนั้นกำลังจะขึ้นแล้ว แต่ขึ้นไม่ได้หรือเปล่า
เพราะว่า
ฮะ
มีคนบอกไม่ชอบตื่นเต้นดูหน้าดูหน้า
เอาแล้วดึงดังดึงดังดึงเลย
ดูหน้าคนไม่ชอบตื่นเต้น อย่าไปนะดรีมเวิลด์นี่อย่าไปนะ แล้วก็อะไรอีกนะดิสนีย์แลนด์อย่างเงี้ย ไม่ควรไป <laughs> ใช่ไหมคะ
อุ้ย อะไรเนี่ย หางกระรอกมันชนหน้าแล้ว
เอาเอาระวังแล้วลูกก้มหน้า
เอาเอาเอาพี่เอมพี่เอ็มพี่เอ็มเอ้ยเขาห้ามกรี๊ดหรือเปล่าเนี่ย
พี่เอถ่ายกล้องหลังเพื่อ เพื่อนี่ไงถ้าจะได้หันไปอย่างนี้ได้ไงเออ
กล้องไม่
เอานี่กล้องหน้าโอเคขึ้นหน้าก็ได้ มาหันมาเร็ว มาหันมา เออ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เอาแล้ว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 
ไม่เป็นไร
โอ้ยเออ เออ
เฮ้ย
เออเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเงยหน้าหน่อย เอ้ยเงยหน้าหน่อย เอออ่ะไฟฟ้าหนักว่ะ
ก็มานั่งต่อ
อ่ะ
เออ
หนักมาก
เอิงเอยอยู่ไหนเอิงเอยอะ
เออเออหันหน้าหนีแล้วโอ้ยฟ้าหนัก
เอิง
เออประสาททอดแล้วเรียก ยังเอาโทรศัพท์ทอดนะคะ
เอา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 
ว้ายนะ
เย้ ยเฮ้ย